สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางที่ประจวบคีรีขันธ์ครับมารอบนี้เป็นการมาแจมทริป กับ <laughs> รุ่นพี่ที่รู้จักกันในกลุ่มครับมาขึ้นเขาหลวงประจวบซึ่งอยากจะบอกว่าที่เนี่ยครับแผนเอาไว้นานมากแล้วก็ด้วยความที่ว่าเคยเทมาก่อน เป็นช่วงเวลาที่แบบทำงานแล้วเวลาว่างไม่ตรงกันก็เลยไม่มีโอกาสได้มารอบนี้ครับว่างงานแล้วก็เลยตัดสินใจ มาทันทีเลยโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่จุดเริ่มเดิน ก็ระยะทางประมาณสักเจ็ดกิโลแบบได้ยินว่าเหมือนกับเขาหลวงนะไอเขาหลวงสุโขทัยประมาณนั้นเจ็ดกิโลมาดูกันครับว่าเราจะเดินประมาณกี่ชั่วโมงกันเดี๋ยวถ่ายรูปวิวให้ดูครับไปแล้ว
ไม่เป็นไร สั่งไขมัน จะได้ผอม
โอเคครับหลังจากที่ เดิน ชิวๆตามเส้นทางน้ำตก ตอนนี้ ได้เวลาของจริงแล้วครับ ทางก็จะประมาณนี้เลย
อย่างครับ อันนี้แค่น้ำจิ้มครับของจริง
พี่เขาบอกว่าตรงนี้แค่น้ำจิ้ม
ไปเนื้อก่อนเนื้อ
ครับเดินมาได้สักพักหนึ่งก็ถึงจุดพักแล้วเป็นจุดเติมน้ำ ก็จะเป็นแหล่งน้ำต้นน้ำตกห้วยยางที่เราเห็นตอนที่เดินมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีน้ำประมาณนี้เลย เย็น <laughs> อากาศในห้องนั้นนี่จะร้อนมากๆเลยครับ
ข้างบนมีแต่ว่าไม่เยอะกว่านี้นะ แค่พอกินพอใช้นะ
โอเคครับ เราพักระหว่างทาง คือจริงๆอยากจะบอกว่า ความชัน ก็จะใกล้เคียงกับเขาหลวงสุโขทัยแต่ด้วยความที่ว่าบรรยากาศมันร้อนมากมันเป็นตัวตัดกำลังเราไปได้เยอะมากเลยครับ เหนื่อยเพราะอากาศมากๆเลย โอเค สู้ เดี๋ยวดูระยะทางข้างหน้า ก็จะเดิน ตามนี้ไปเลย เราพักทานข้าวเสร็จ ก็ได้เวลาที่แบบเดินทางต่อแล้ว สภาพป่าบรรยากาศก็จะประมาณนี้อารมณ์แบบคล้ายๆ สภาพป่านะครับจะคล้ายๆเขาหลวงสุโขทัยแต่ความชันยังยังไม่เท่า <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปดูข้างหน้าว่า จะเป็นแบบที่เขาคุยพูดกันไว้หรือเปล่า ว่ามันจะชันเหมือนเขาหลวงสุโขทัยตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับประมาณสักสองเลเวลสอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ Let's go
หน้าฝนสวยมากเลย มันจะเขียว ผมเป็นคนที่ไปเดินแล้วไม่สนใจวิว ผมขอแค่ได้เดิน
ครับ
ผมแค่สนุกกับการเดิน ผมไม่ค่อยมีถ่ายรูปวิวอะไร <laughs> ก็มี แต่แบบชอบแบบเดินแบบ เดินเล่นกันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไป
นี่ครับบ่ายสามตอนนี้ เรามาถึงลานสองแล้วครับ เป็นจุดกางเต็นท์เดี๋ยวเราหาพื้นที่กางเต็นท์แล้วก็ได้นี่มาน้ำเอามากรอง เดี๋ยวหาที่กางครับ เรามองดูแล้วตรงนี้แหละ น่าจะ work สุด โอเคครับ
ไม่น่าเลยมี
โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ หน้าลาน ตรงลานสอง ก็จะเห็นวิวมุมด้านนี้ เหมือนสไลเดอร์ยักษ์เลยเราฝั่งด้านนี้ครับ มองไปก็จะเห็น หาดมะนกรก็จะอยู่ฝั่งทางโซนด้านนู้น แล้วก็กลางคืนเราจะมาดูอีกรอบนึงครับ ตามคอนเซ็ปต์เมืองสามอ่าวดาวสามโลก เดี๋ยวเราจะมาดูใหม่อีกรอบนึง ตอนนี้เรากำลังเดิน รีวิวอยู่ ค่อนข้างที่จะอันตรายระมัดระวังเลย มุมนี้สวยมากครับ แล้วก็มี เมฆฝนแบบ ดำมาเลย จริงๆก็ภาวนาให้ตกปล่อยๆครับ อยากเห็นหมอกแบบหลังฝนที่แบบลอยเป็นไอขึ้นมาตรงนี้บ้าง แต่ตกหนักก็คือไม่เอา <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึง ลานสองที่เขาหลวงประจวบแล้วครับ คืออยากจะบอกว่า สวย แล้วด้วยสภาพผืนป่าที่มันเป็นอของเทือกเขาตะนาวศรีครับ ตั้งแต่กาญจนบุรีเพชรบุรีไล่ลงมาอุดมสมบูรณ์มากครับ แล้วก็ ลานที่เห็นด้านหลัง ทำให้นึกถึงผาหินกุบที่จันทบุรีเลย แต่ด้วยความที่แบบที่เนี่ยใหญ่มาก เป็นลานหินที่เป็นแบบสไลเดอร์ สวยสวยจริงๆครับ ด้านหลังก็จะเป็นวิวที่มองเห็นพื้นที่ราบ แล้วก็เป็นชายฝั่งทะเล เห็น หาดวรรณกร แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นป่า โดยรวมแล้วอย่างนี้เลยครับ สักครั้งในชีวิต <laughs> ที่ควรจะมาจริงๆอ่ะ ตามที่ผมเกริ่นตั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นมาแล้วครับว่าที่เนี่ยเคยแพลนที่จะมานานมากแล้ว แล้วด้วยความที่ว่าช่วงนั้นทำงานอยู่ติดงาน เป็นช่วงที่ไม่ค่อยว่าง ทำให้ไม่สามารถมาที่นี่ได้ ก็เลยไม่ได้มาจน จนสามวันที่แล้วครับ เห็นทริปของพี่คนหนึ่งแชร์ในกลุ่ม หารขึ้นที่นี่ก็เลยตัดสินใจมาเลยครับ วิวก็จะประมาณนี้เลย สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กัน สวัสดีตอนเช้าๆนะครับทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ก็เลยกลับมาซ้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เป็นการมานั่งกินข้าวที่แบบวิวหลักล้านมากๆเลยครับ เรามีหนึ่งซีเรียลที่ขาดไม่ค่อยได้เลย ทุกครั้งของการเดินป่า แล้วก็มีกาแฟครับ แล้วก็ มีข้าว ก็มีกับเป็นอาหารสำเร็จรูปครับ แล้วก็ฉีกซอง แล้วก็ทานได้เลย ก็มานั่งกิน คนเดียว ดูวิวไปด้วย แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากๆเลย <laughs> เนี่ยไม่รู้พูดคำว่าก็หลายกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้เนี่ย พูดบ่อยมากเลยคำนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวกัน
ตั้งแต่สาวมานะอันนี้คือฟิตมากอ่ะ
นี่แหละเป็นคำแบบสบถของเขา ซึ่งเป็นเรื่องปกติ
เราก็จะเป็นสีสันของ
ใช่ใช่
ตื่นแล้วทานข้าวเสร็จเก็บของก็ถึงเวลาที่มาดูไฮไลท์ของเขาหลวงประจวบก็คือ ซุ้มประตูแห่งกาลเวลา จะเป็นเหมือนอ่าซุ้มต้นไม้ครับ ถ้าใครได้อยู่ได้ดูแบบ หนัง Alice in Wonderland หรือว่าจะเป็นพวกอ่า อะไรนะเมืองมัวครับ สไตล์จะแบบนั้นเลยเหมือนอยู่ในเทพนิยาย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อยู่ฝั่งพม่า
ครับไปครับ
เอาอีกแล้ว
เป็นช่อง อืมทางนู้นพม่าใช่ไหมพี่
สวยมาก
โอเคครับ ตอนนี้อยู่บน ยอดเขาหลวงประจวบ ซึ่งตรงนี้ เป็นอ่าหนึ่งในยอดเขา แต่ไม่ได้เป็นจุดสูงสุดครับ แล้วจุดที่เรามาอยู่ตรงนี้มันจะเป็นรอยต่อระหว่างไทยแล้วก็พม่า มีไฮไลท์ก็คือ ซุ้มประตูข้างหน้าครับ เป็นประตูแห่งกาลเวลาก็คืออุโมงค์ต้นไม้ครับ สวยมาก
ทำไงอ่ะ ก็โอ้โหกินไม่ได้อยู่สามวันอ่ะ ใจดีผู้วายอย่างนี้นู่นนี่นั่นสามวันอ่ะ
เข้าไปเลย โอเค เรามาที่ลานเดิม ของเมื่อวานที่มองมาจากหน้านู้นนะครับ ลานตรงนี้เป็น ทุ่งดอกกระเจียวด้วย กลับแล้วครับ ได้เวลากลับ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงนิดๆเก้าโมงห้าสิบ เดินทางกลับแล้วก็ผ่านลาน ถึงจุดพัก เป็นต้นไทรแบบสวยมากเลย ต้นไทรตรงนี้สวยมากๆ เป็นต้นใหญ่ แล้วก็ แผ่อาณาเขตไปแบบไกลมากๆเลย เป็นจุดพักครับ แล้วก็จะมีหินด้วย
เพื่อนผมมันชอบซื้อเลยก็ใส่ เลยแบบ บอกเอาออกมั้งเถอะมันหนักกว่าน้ำอีก
โอเคครับ หลังจากที่เราลงมาจากเขา ก็ได้เวลาเตรียมแผนต่อ เราจะไปนอนที่หาดวรรณกรกันครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวไปหารถเข้าไปในหาด ตอนนี้อยู่ที่ ห้วยยางครับ โอเค เราเจอกัน